เบิ่งค่ะมันหนาวอะไร ยูกิอันนี้หิมะตกค่ะหิมะ หิมะเป็นก้อนน้ำแข็งเลยพี่น้องค่ะโอ้เป็นก้อนน้ำแข็งเลย มันเย็นนะคะมันกระเด็นเข้ามาในเลยค่ะ โอ้วันนี้เย็นค่ะทุกคนค่ะเบิ่งค่ะพี่น้อง <coughs> โอ้ยขอโทษค่ะ นั่นๆดูค่ะกระเด็นเข้ามาค่ะ มันก้อนน้ำแข็งเลยค่ะมันเป็นน้ำแข็งเลยมันเป็นหิมะได้ค่ะพี่น้องค่ะ ใหญ่กว่าหิมะอีก นะคะ ดูค่ะ เอาละค่ะพี่น้อง มันนี่เอายูกิมาให้เบิ่งค่ะฝนโรแมนค่ะอันเนี้ยเกาะหิมะค่ะหิมะเห็นปะ
ママ、今日雪たら遊べるんだよ。
หิมะตกค่ะ โอ้ยมันยังไม่เป็นขนาดนั้นนะคะ เป็นเม็ดใหญ่ๆเลยนะคะพี่น้องค่ะมันบ่เป็นปล่อยๆเลยค่ะมันเป็นเม็ดใหญ่เลยเห็นบ่เห็นเม็ดบ่ค่ะ บ่เป็นฝนนะคะ มันเม็ดกระนิ่งเหมือนอะไรนะเขาเอิ้นน้ำแข็งทำไมค่ะ โอ้ยมันจะต้องเดินไปนะเนี่ยลูกไม่ได้ยาเกิด ต้องย่างไปได้เลยเนี่ยนะ
歩いたい。
ต้องเดินไปได้เนี่ยนะ
今日雪だよ。
มันตกหน่อยเดียวเองค่ะมันจะตกแค่
ママ、
เนี่ยตอนนี้ละ
あ、1月何の日？
มันไม่ได้ตกแรงขนาดนั้นลูก มาจากกับตื่นเต้นค่ะพี่น้องค่ะ
あとでいっぱい降る？
มันหนาปีใหม่นั่นแหละมันจะตกแรงอันนี้มันหนาวมันเย็นมันก็เลยกลายเป็นหิมะค่ะมันนี่เย็นนะ มันนี่แม่จังคิดว่ามันเย็นกว่าทุกมือนะคะ โอ้โห
ママ、
นี่ค่ะเอากลางร่มกันค่ะพี่น้อง
あとでいっぱい降る？
แม่ไม่รู้เหมือนกัน เราต้องเดินนะ จักรยานได้ไหม เขาก็ขี่จักรยานอยู่ด้วยค่ะพี่น้องมันตกนิดเดียวเองให้ซื้อ นั่นดูข้างนี้ค่ะดูข้างนี้ค่ะ เห็นไหมคะเม็ดหิมะ เป็นก้อนเป็นก้อนเลยเม็ดเป็นเม็ดเป็นเม็ดเลยค่ะบ่แม่นแบบ ละอองเหมือนหิมะตกธรรมดาค่ะพี่น้องมันเย็นหลายมัน ก็ให้เกิดเป็น น้ำแข็งเห็นไหมคะ อันนี้ของแมวจังงามๆค่ะพี่น้องค่ะ
ママ、早くそろそろ行こう。
จ้า ดอกไม้งามๆค่ะพี่น้องบ้างค่ะ
今日雪だね。
ดอกไม้อันนี้มันมัก นั่นค่ะมันมักสีเนาะ นี่ค่ะเอายูกิมาให้เบิ้งค่ะ
パパ。
เนี่ยมันเริ่มหายแล้วค่ะพี่น้องค่ะมันเริ่มหายแล้ว เริ่มหายละตกช่วงนี้แหละค่ะ มันจะเริ่มหมดแล้วลูกนี่ไง น่าเติมก่อน
寒いからこれ。今日は雪いっぱい降るかな。
なくなっちゃう。
来たよ、自分で。いた。
すごい降ってる。 <clears throat> すごい。
雪
うん。
開けられない。
首のとこほら、ちょうど。首のとここっちが。首、こう、うん。うん。
まだ。
うん。首がすぐ、そうそう、そうね。
雪降ってる。
うん、雪降ってるよ。
130 雪。
ええ、雪降ってる。雪。
เดี๋ยวฉันรู้ว่าข้างนอกได้
あるよ。
いや、いや、やんじゃうよ。ずっと降ってるわけじゃない。いや、雪は積もんないよ、まりちゃん。ずっと降らないよ。今ちょっと降っただけ。やんじゃ。
สงสัยจะหมดแล้วค่ะพี่น้องค่ะ ฝนไม่ซื้อ ฝนที่มันหนาวอะไรมันก็เลยกลายเป็นอัน อะไรอย่างมันกลายเป็นอัน น้ำแข็งเห็นไหมคะ อากาศหนาวเลย วันนั้นน่าจะเป็นปีใหม่เนาะตัวจะหลังปีใหม่ค่ะ มันจะตกของพี่น้องค่ะ มันจังแอบดู โอ้เมื่อกี้นี่มาเป็นบาดๆแล้วจะเดือเป็นละอองน้อยๆค่ะ หมดแล้วค่ะ มาสวดเดียว แป๊บเดียว สาดเดียวมาให้ มะลิจังตื่นเต้นแล้วก็ไปละ <laughs> ต้นไม้ดอกไม้สวยไหมพี่น้องคะ ต้นไม้มันเจอน้ำหนาว
今日は雪。
หมดแล้วค่ะ ยุกิหมดแล้วค่ะ เหลือแต่หนาวค่ะ วันนี้หนาว ฝนรินรินหน่อยๆเลยก็กางร่มอยู่นี่ถ้าเราจักรยานก็ได้หรอกมันไม่ได้ตกขนาดนั้น คนบ่กางร่มก็มีเห็นไหม โอ้ยมื้อนี้บ่ฮอด10องศาเลยพี่น้องหมดมื้อ 8 9ชื่อว่าเย็นแดดบ่ออก แดดไม่ออกมันก็สิเย็นจักหน่อย
ちょっとだけ見てる。
อ๋อเด็กคนนี้เตรียมตัวไปโรงเรียนนะ <laughs>
うん。
นี่
ブーブーです。
ไม่เปิดจะไปโรงเรียนนะคะพี่น้องค่ะนั่นไง ว้ายมันหมดแล้วลูกยันดะ <laughs> ว้ายดีใจน้อยๆค่ะพี่น้องค่ะ นี่ค่ะ หิมะน้อยๆค่ะว่ามันหิมะน้อยๆโอกาตัวนั้น มันขึ้นมาสูงนะกาแล้วมันกา กาอยู่ข้างหน้า
まだ。
ไปแค่ค่ะพี่น้องเอากาลีแดดอยู่ อายุกิเอาหิมะมาให้เบิ่งหน่อยๆค่ะพี่น้องค่ะ เตรียมตัวแล้วค่ะ เตรียมตัวจะไปโรงเรียนแล้วค่ะ
ママ行こう。
นี่เมื่อสุดท้ายแล้วของวัน หยุดปีใหม่นะคะเนาะหยุดปีใหม่ ปิดเทอมใส่ปีใหม่ค่ะ บ๊ายบาย
雪バイバイ。